อ้าวลีโอได้คำแรกมาแล้วครับอ๋อ โอ้ลีโอมาดูหน่อยคำแรกแค่ไหนครับเนี่ย โอ้โหคำแรกหายไปครึ่งชิ้นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในวันนี้นะครับลีโอไลออนทิกเกอร์นะครับมีเพื่อนมาอีกหนึ่งคนครับเป็นใครครับเนี่ย จำกันได้ป่ะ นี่เป็นพี่เดียนะครับพี่เดียนะครับเป็นลูกของพี่สาวแม่อ้อนะครับวันนี้จะมาเล่นกับพวกเราด้วยเพราะว่าพี่เดียอยู่ที่อุทัยนะครับแล้วก็วันนี้พอปิดเทอมพี่เดียก็จะมาเที่ยวบ้านครับแล้วก็มีโอกาสมาถ่ายคลิปด้วยกับพวกเรานะครับวันนี้นะครับมีกิจกรรมง่ายๆครับจะมาเล่นให้ดูครับเป็นการเป่ายิงฉุบครั้งก่อนนู้นเป่ายิงฉุบแล้วก็กินอะไร
กินพิซซ่า
ใช่แล้ววันนี้ก็เลยมากินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยครับ วันนี้แฮมเบอร์เกอร์เป็นแฮมเบอร์เกอร์ขนาดเล็กนะครับนี่แฮมเบอร์เกอร์มินินะ อันนี้เป็น เบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะครับเป็นมินิ ทั้งหมดทั้ง3ชิ้นนะครับได้มาจากไหนครับดิโอ
เซเว่นครับ
ใช่แล้วครับไปซื้อมาจากเซเว่นนะครับเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่ตอนนี้พร้อมหรือยัง
ครับ
ใน1ซองมีกี่ชิ้นครับ
2 ชิ้นครับ
1ซองมี2ชิ้นเดี๋ยวมาแข่งกัน จับคู่แข่งตอนนี้ฉีกซองมาแล้วลีโอขอดูหน่อยครับ นี่นะครับดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะเห็นไหมครับใกล้ๆ อันนี้เพิ่งออกมาจากเตาไมโครเวฟครับยังดูนิ่มๆอยู่น่ากินครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาแข่งกัน กติกาของเรานะครับก็คือถ้าใครเป่ายิงฉุบชนะนะครับก็จะได้กัด1คำเหมือนกับการแข่งพิซซ่าครั้งที่แล้วครับใครกินหมดก่อนคนนั้นจะเป็นคนชนะแล้วก็ แฮมเบอร์เกอร์อันนี้นะครับทิกเกอร์เคยกินบ้างหรือยังครับ
ยังครับ
ไลออนเคยกินหรือยัง ทั้งไลออนแล้วก็ทิกเกอร์นะครับยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวจะมาดูครับรสชาติเป็นยังไงมาดูหน้าตาของทั้งคู่ครับตอนนี้พร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมคู่แรกนะครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างไลออนกับทิกเกอร์นะครับพร้อมครับพร้อม เป็นไงทิกเกอร์กินหอมไหมครับ
หอมครับน่ากินมาก
น่ากินมากครั้งแรกของทิกเกอร์ตอนนี้ทิกเกอร์พร้อมแล้วอยากกินมากแล้วเด็กๆที่ดูอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันร้องเพลงครับตอนนี้พร้อม3 2
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบ ยิง
ทิกเกอร์ชนะทิกเกอร์กัดเลยครับ โอ้ทิกเกอร์กัดคำใหญ่ เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ ไลออนกินพริกเข้าไปเหรอ
ยัง
<laughs> กินซอสพริกเข้าไป
ยังยิงยาว
ยังยินยาวปักกระเป๋ายิงชุบ ไลออนชนะครับไลออนชนะกัดคำใหญ่
จะกัดพริก
<laughs> เดี๋ยวดูใครจะยอมแพ้ ต่อเลยยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
ยาวปากกระเป๋ายิง
ทิกเกอร์กัดทิกเกอร์กัด อร่อยอร่อยแล้วครับเริ่มอร่อยแล้วทิกเกอร์ติดใจ
ยังยิงยาว
ปักกระเป๋ายิงชุบ ทิกเกอร์ชนะอีกแล้ว
เอา
โอ้กัดคำใหญ่ แฮมเบอร์เกอร์กับพิซซ่าอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
พิซซ่า
พิซซ่าอร่อยกว่าเหรอเดี๋ยวครั้งหน้าเอาพิซซ่ามาเล่นเกมดีกว่า พร้อมยันยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ ทิไลออนชนะไลออนชนะ สงสัยไลออนหมดก่อนแน่เลยครับเหลือหน่อยเดียวละ ทิกเกอร์ขโมยกิน <laughs> มาต่อยางยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
ยิงชุบ
ไลออนชนะอีกแล้ว ว่าไง
กัดเลย
ทิกเกอร์จะยอมแพ้หรือเปล่า ยอมแพ้ปะครับ
ยังครับ
ยังครับยังครับ <laughs> ไลออนบอกเดี๋ยวช่วยกัดไลออนบอกช่วยกัด เป็นครั้งแรกนะครับพอกินปุ๊บอร่อยครับติดใจ
ไม่ต้อง
<laughs> ไลออนชอบไหมคะ อร่อยอร่อยป่ะ อร่อยเด็กๆชอบครับแฮมเบอร์เกอร์มินิ
เอาแล้ว
ซองละเท่าไหร่ครับลีโอ
ซอง 42 บาทครับ
ซองละ42 บาทเท่ากับชิ้นละ21 บาทนะครับชิ้นหนึ่งแต่อร่อยแบบนี้ก็โอเคครับคุ้มครับ โอ้โหอร่อยยกนิ้วเลยครับตอนนี้
เปลี่ยนมา ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ทิกเกอร์ชนะแล้วพี่เลี้ยงติวพี่เลี้ยงติวแล้วครับตอนนี้ ติดคอดื่มน้ำได้นะครับติดคอแล้วดื่มน้ำ ลีโอกับพี่เดียครับอยากกินอยากลงมาเล่นเองนะครับ โอเคพร้อมหรือยังครับ ดื่มน้ำดื่มน้ำให้เรียบร้อยครับ
เกอร์กัดก่อนิ
ต วครับพี่เดียติวตอนนี้ติวครับ
เกอร์กัดก่อน กัดเลย
พร้อมหรือยัง
ถ้าไม่หมดไม่เป็นไรเกอร์
โอ้โหเหลืออีกหนึ่งคำได้ครับของทิกเกอร์พร้อมครับร้องเพลง
ยัง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ้าวไลออนหมดเปล่าหมดเปล่า <laughs> สรุปครับ
ออนก็ออกช้านะ
สรุปไลออนเป็นผู้ชนะครับเย้ <laughs> ไลออนเป็นผู้ชนะ
ยัง
<laughs> ทิกเกอร์อร่อยคู่ต่อไปคู่ต่อไปมาเลย ทิกเกอร์กับไลออนพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเป็นกรรมการแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยนะครับมาร้องเพลงยันยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ ชุบ คำแรกพี่เดียได้แล้วครับ ไลออนบอกคำใหญ่ๆ พี่เลี้ยงสั่งเลยครับพร้อมยันยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ ชุบ เดียชนะอีกแล้ว
เอาเลยคำใหญ่ๆเลย
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆโอ้ทิกเกอร์ติวแล้วครับโอ้บ่นทิกเกอร์บ่นครับ ร้องตบมือด้วยทิกเกอร์ตบมือด้วยยันยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ อ้าวลีโอยังไม่ได้กินสักคำเลยครับ <laughs> อ้าวทิกเกอร์บอกโอ้ทำไมไม่เปลี่ยนบ้าง พี่เลี้ยงเครียดเลยครับตอนนี้
I love you
พร้อมหรือยังโอ้พี่เดียเต็มปากแล้วตอนนี้ เคี้ยวให้เรียบร้อยครับดื่มน้ำดื่มน้ำ พร้อมทิกเกอร์ตบมือยันยิงยาวปักกระเป้ายิงฉุบโอ้โห ลีโอเป่ายิงฉุบยังไม่ชนะเลยครับ สรุปครับสรุป ทีมไลออนกับพี่เดียครับเป็นฝ่ายชนะตบมือเย้ โอ้โห ลีโอได้กินน้ำเปล่า ลีโอได้กินน้ำครับเอามาดู แฮมเบอร์เกอร์ของลีโอครับ ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยครับยังไม่ยุบสลายไปไหนเลย ตอนนี้ทีมเดียวกันจะมาแข่งกันแล้วครับมา
กินน้ำ กลัวอิ่มกลัว
เดี๋ยวมาช่วยกันเชียร์ครับช่วยกันเชียร์ พร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อม
ก็อย่าเพิ่งก็
<laughs> ทิกเกอร์จะขโมยกินกัน เตรียมร้องเพลง
อย่า
ยันยิงยาวปักกระเป้ายิงชุบโอ้โห ลีโอก็ยังไม่ชนะครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาเร็วเร็วเอา
ยิงยาวกระเป๋ายิง
ปักกระเป้ายิงชุบ ยิงชุบโอ้ โอ้สรุปสงสัยวันนี้ที่ลีโอไม่ได้กินแน่ๆครับวันนี้เอาไงดีครับลีโอ กินน้ำเอาทิกเกอร์เคี้ยวทิกเกอร์เคี้ยวครับ มีแกแอมกับไอครับ เอ๊ะวันนี้เป็นวันอะไรลีโอเป่ายิงฉุบไม่ชนะสักรอบเลย เอาไลออนติวแล้วครับไลออนติว
อย่าเพิ่งบอกน้อง
โอ้ ไลออนติวไลออนติวเข้มครับตอนนี้
ไม่บอก
<laughs> ร้องเพลง
ยิงยาว
ปักกระเป้ายิงฉุบ อ้าวลีโอได้คำแรกมาแล้วครับอ๋อ โอ้ลีโอมาดูหน่อยคำแรกแค่ไหนครับเนี่ย โอ้โหคำแรกหายไปครึ่งชิ้นเลยครับลีโอกัดทีหนึ่ง สมกับความคิดถึงครับตอนนี้ <laughs> คลิปนี้ พ่อโอเล่นะครับและลีโอไลออนทิกเกอร์แล้วก็พี่เดียครับต้องขอตัวจบการรีวิวแฮมเบอร์เกอร์มินิอันนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อโอเล่จะหาอะไรมารีวิวให้ได้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับนี่ มินิแฮมเบอร์เกอร์นี่ครับอร่อยครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย